สายมูห้ามพลาด ใครก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด โดนโกงทำอะไรก็ไม่ราบรื่น รู้สึกว่าชีวิตไม่ดีเลย ต้องมาไหว้พระนอนองค์นี้เลยค่ะ พระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรี ไปค่ะ เข้าวัดกันเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำบุญที่วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร ตามประวัติ วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ในตำบลจักรสีห์อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี สร้างขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระนอนจักรสีห์เป็นพระพุทธรูปไสยาสน์หรือพระนอนขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย พระนอนจักรสีห์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสิงห์บุรี โดยเชื่อกันว่าหากใครมาขอพรให้ท่านช่วย เมื่อสำเร็จก็พากันมาแก้บน โดยของที่นิยมมาแก้อาทิเช่น ไข่ต้ม หัวหมู บายศรี เป็นต้น นอกจากนี้ภายในวิหารยังมีพระกาฬ พระพุทธรูปศิลาลงรักปักทอง และพระแก้วสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งในอดีตเคยใช้เป็นพระประธานในการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของข้าราชการ และภายในวิหารยังมีองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ เครื่องโถโบราณ สกุลเงินต่างๆ ในอดีตมีให้ชมอีกด้วย ใครที่มาอย่าลืมขึ้นมากราบไหว้องค์เสด็จพ่อร5ด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว สุดท้ายห้ามพลาด เดินซื้อของฝากของกินที่ตลาดต้องชม ตลาดเปิดทุกวันนะคะ เป็นตลาดที่ชาวบ้านและคนในชุมชนนำสินค้าที่ผลิตเอง เช่น พืชผักผลไม้ น้ำพริก ผลิตภัณฑ์ปลาร้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรี สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน มาจำหน่ายมากมาย ใครที่มาวัดพระนอนจักรสีห์นอกจากจะอิ่มบุญแล้วยังอิ่มท้องด้วยค่ะ แล้วมากันเยอะๆนะคะ